เมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาที่ทำโคตรง่ายคู่กับขนมจีนเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยลงตัวสุดลงมือทำขอวับมาซื้อวัตถุดิบที่ตลาดเลือกมาที่ตลาดใหม่สำโรงสมุทรปราการตลาดที่นี่คือมีของครบทุกอย่างแรกที่เราไปแวะก่อนเลยก็คือร้านเจ๊หมวยจัดเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชของมหาชัยฟู้ดมาอย่างละหนึ่งแพ็คพลอยจัดทั้งแบบลักบี้แบบกลมและแบบบุ๋มก็จะไม่ลืมที่จะแวะไปซื้อพริกแกงจากเดินช็อปไปสักพักใหญ่ๆก็ได้ของที่เราต้องการครบแล้วลูกชิ้นปลาเยาวราชของมหาชัยฟู้ดเนี่ยเขาจะไม่เมือกไม่คาวเนื้อลูกชิ้นเนี่ยก็จะมีความขาวความอวบแบบนี้เลยนะคะเนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีความเด้งๆแน่นๆไม่เละหลังจากที่เราได้ลูกชิ้นปลาตามที่เราต้องการนะคะก็มาเริ่มทำแกงเขียวหวานกันเลยขั้นตอนแรกคือตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปจะใช้ทั้งพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงเผ็ดใส่ลงไปในปริมาณที่เราชอบทานได้เลยวันนี้พลอยก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะเพราะต้องการให้น้ำแกงของเราเนี่ยมีความเข้มข้นผัดจนพริกแกงหอมจนได้ที่นะคะก็ใส่หางกะทิลงไปแล้วก็ผัดจนเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะก็ใส่ลูกชิ้นปลาที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยเมนูนี้พอจะใช้เป็นลูกชิ้นปลาบุ๋มแล้วก็ลูกชิ้นปลากลมพอน้ำแกงของเราเริ่มเดือดเนี่ยก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บหรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกนิดนึงคนให้ส่วนผสมที่เราใส่ไปเนี่ยเข้าใส่มะเขือเปราะใส่มะเขือพวงที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่กระชายซอยแล้วใบมะกรูดลงไปด้วยก็จะแต่งสีให้ดูน่าทานด้วยการใส่พริกชี้ฟ้าและใบโหระพาลงไปบอกเลยว่านะจุดๆนี้คือกลิ่นหอมและน่ากินมาก
ได้กิน ก่อน พอ ตัน ร้าน ใจ แล้ว หลัง แล้ว แล้ว ตัว เละ ไอ พอ ใส่ พอ เม พอ น้ำ แล้ว แล้วก็ กัน พอย แล้ว บอก พอ
สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตักเสิร์ฟบนขนมจีนแบบนี้เลยนอกจากแกงเขียวหวานเนี่ยพลอยก็ต้มน้ำยาปลานี้นะคะพลอยก็จะใส่เป็นลูกชิ้นปลาลักบี้แล้วก็ลูกชิ้นปลาโกบอกเลยว่าพากไปก็น้ำลายไหลไปให้กลิ่นความหอมมันทะลุออกมาจากจอจริงๆพอลูกชิ้นของเราเริ่มลอยเนี่ยแสดงว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้วจะเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผักชีลาวอีกนิดนึง
แล้ว มอ บม อยาก ตอน ทาน
เล่นเปล่าๆว่าฟินแล้วนะจะทานคู่กับขนมจีนแบบนี้ก็ย่อมได้
ตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นลักบี้นะคะ เขาก็จะมีความลีๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลองชิมกัน อืม เนื้อแน่นมากอะโคตรเด้ง แล้วไม่เหม็นคาว กินแบบโคตรฟินอะ ไปต่อกันที่แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาบุ๋ม อื้อหือ เนื้อแน่นเด้งมาก ลองกินคู่กับเส้นขนมจีน อื้อหือ โคตรนัวเลิศอะ
ลูกชิ้นปลาเยาวราชตามมหาชัยฟู้ดหาซื้อได้ตามตลาดทั่วประเทศไทยเลย